เอาเล่าให้ฟังหน่อย
พี่เริ่มตั้งแต่พี่เริ่มตั้งแต่ฝั่งนั้นก่อนค่ะ
เฟสแรก ครับ
ฝั่งนั้นจะเป็นแค่ขุดคลองไส้ไก่นะคะ
อ่าโซนนู้นเป็นคลองไส้ไก่
ค่ะ แล้วพี่ก็ปลูกกล้วยเพื่อเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
แล้วก็พี่ก็ปลูกต้นไม้อยู่ในหลุมเดียวกันเลยค่ะ
ครับผม
ปลูกหลายต้น ถ้าต้นไหนเขาโตเขาก็จะได้เห็นแล้วนี่ค่ะ
อืมปลูกตามระบบหลุมพอเพียงเลยหนึ่งหลุมปลูกหลายชนิด
ใช่ค่ะ ใช่ ผลจากการทำรอบแรกพี่ก็รู้เลยนะคะว่า เออ มันใช้ได้
อ่ะฮะ
ทีนี้แหละ พี่ก็เลยตัดสินใจทำ ก็เลยตัดสินใจ
ไม้ก็โตก็เลยตัดสินใจมาทำเฟสที่สอง
ใช่ค่ะ
เฟสที่สองคือเฟสนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือเฟสนี้เฟสที่ผมมาขุดเมื่อปีที่แล้วจะมีสระขนาดใหญ่เดี๋ยวมีภาพมุมสูงให้ดูสระฟรีฟอร์มอย่างใหญ่เลยตอนนั้นพี่อ้อบอกผมว่า น้องหลุนมาขุดสระให้หน่อย พี่อยากจะทำกระท่อมเล็กๆข้างสระ กระท่อมเล็กๆแก บ้า <laughs> ผมงงกระท่อมมากเลย <laughs> อ่าอันนี้คือเฟสที่สอง
กระท่อมเล็กๆค่ะ ค่ะ
หลังจากขุดไปแล้วหนึ่งปีเป็นยังไงบ้างพี่อ้อ
ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็มีความสุขมากค่ะ
เออฮะ
เห็นไหมคะเนี่ยต้นไม้มันโตขึ้นเนี่ย
อืม
แล้วมันมีบอกไม่ถูกค่ะ
<laughs> คนปลูกเนาะผมไปสู่เฟสที่สามพี่อ้อเราเดินไปเฟสนู้น
ค่ะ
ทำไมลงเฟสหนึ่งเสร็จแล้วเฟสสองเสร็จแล้วทำไมมีเฟสที่สามต่อพี่
เฟสที่สามนี้อาจจะเป็นเพราะว่า